สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 28 เมษายน 2563 นะคะ วันนี้เรามาตามต่อนะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้าทั้ง3น้อยเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เข้าทั้งพิเศษนะคะ ธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ แล้วก็รูดนี้ก็เข้าทุกวันเลยนะคะ เมื่อวานก็ รวยๆกันทั่วหน้านะคะ วันนี้เรามาตามต่อนะคะ วันนี้มี เด็ดๆมีเน้นๆให้นะคะเนาะเราจะเน้นๆให้ว่าตัวไหน นะคะ ลองไป ติดตามลองไป ตามดูนะคะ ว่าวันนี้ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมมาดูนะคะ ในช่องของเรานะคะ ให้รวยๆเฮงๆปังๆทุกๆคนเลยนะคะเนาะเมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ วันนี้แดดออก นะคะ วันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ วันนี้เรามาตามต่อกันเลยนะคะ วันนี้ ต้องมีคนรวยหรือว่ารวยกันทุกคน ใครที่เข้ามาดูช่องนี้นะคะ จะมีโชคนะคะ จะมีลาภกันทุกคนเลยนะคะ ลองเข้ามาติดตามดูนะคะ ช่องส่องหวยนะคะ ลองเข้ามาติดตามดูนะคะ เป็น คือครั้งแรกที่เราเปิดช่องนะคะ ก็คือเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ แต่ว่าเรามี ฮานอยพิเศษธรรมดา VIP มาตลอดนะคะ แต่ว่าช่องเราเพิ่งเปิดนะคะ แต่เราก็ให้ถูกมาทุกงวดนะคะ ทุกวันเลยนะคะเนาะแล้วก็จะมีออมสินด้วยนะคะ ออมสินนี่ยังไม่ให้นะคะ เดี๋ยวออมสินเดี๋ยวจะลงให้นะคะ ออมสินแล้วก็ วันที่ 16 พฤษภานะคะ ยังไงก็รวยแน่นอนนะคะ 16 พฤษภานะคะ 2563 นะคะ มีตัวเด็ดๆตัวเน้นๆให้นะคะ เพราะว่างวด ก่อนหน้านี้ก็เข้านะคะ ก่อนที่จะมีฉุกเฉินนะคะ ก่อนที่จะมีโควิดนะคะ ของเราก็เข้าทุกงวดเลยนะคะ แล้วก็วันที่ 16 พฤษภาเนี่ยค่ะ เราจะมีให้อีกแต่วันนี้นะคะ เราจะมาตาม นอยพิเศษ นอยธรรมดานะคะ แล้วก็ VIP นะคะ วันที่ 28 เมษายน 2563 นะคะ ให้ทุกท่านจดนะคะ เพราะว่า อยากจะให้เตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดนะคะ เนาะถ้าเกิดแอดพูดอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อยากจะให้ทุกท่านมีโชคในลาภแล้วก็ มีเงินใช้กันนะคะเนาะลองเสี่ยงโชคดูนะคะ เอาปากกามาจดเลยนะคะแอดจะพูดเลยนะคะ3ตัวนะคะ ตัวเลขที่จะพูดต่อไปนะคะคือจะเป็นทั้ง3นอยเลยนะคะทั้งนอยพิเศษนอยธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ รูดนะคะ มี5มี6แล้วก็มี4ค่ะ ได้ตังค์แน่นอนนะคะ ส่วน3ตัวนะคะ จดต่อเลยนะคะ3ตัวก็จะมี6 5 4 4 1 6 6 5 4 4 1 6นี่เน้นๆเลยนะคะ แล้วก็5 6 0 3 5 0 4 5 3 5 1 6 6 8 3เสียงก็จะแหบๆหน่อยนะเสียงพอดีว่า น่าจะเป็นที่อากาศนะอากาศน่าจะเปลี่ยนนะคะเพราะเมื่อวานนี้ก็เจอฝนนะคะ ขอโทษนะคะ อาจจะทวนนะคะ3ตัวนะคะ3ตัวจะมี6 5 4 4 1 6 2ชุดนี้จะเน้นๆเลยนะคะ3ตัวชุดต่อไปนะคะ5 6 0 3 5 0 4 5 3 5 1 6 6 8 3ทันไหมคะ3ตัวหมดแล้วนะคะ แอดขอโทษค่ะพอดี เจ็บคอนิดนึงนะคะเนาะไป2ตัวเลยนะคะ เอา2ตัวนะคะ2ตัวก็จะมี2ตัวเน้นๆนะคะ6 1 1 5 9 4 5 0 6 0 5 4 5 3 7 9 3 1 3 8 0 3 7 9 79บอกไปแล้วนะเนาะ23ค่ะมีทั้งหมด12ชุดนะคะ อาจจะชวนอีกรอบนึงนะคะ 61 94 50 60 54 53 31 38 03 79 15 23นะคะมีทั้งหมด12ชุดนะคะ นี่ก็คือจะเป็นนอยพิเศษธรรมดาแล้วก็ VIP รวมกันอยู่ในนี้เลยนะคะสามารถไปได้ทั้ง3นอยเลยค่ะของวันนี้นะคะวันที่ 28 เมษายน 2563 นะคะ พอดีว่าแอดเจ็บคอนิดนึงนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะวันนี้ รวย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 กันทุกคนเลยนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจดทันนะคะเนาะถ้าไม่ทันย้อนกลับมาดูได้นะคะ คลิปนี้แอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ